รับซื้อเหรียญ 1 บาทรัชกาลที่ 9 แบบนี้ท่านไหนมีผมซื้อไม่อั้นนะครับ ครับ FC สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อคือเหรียญ 1 บาทนะครับ ของรัชกาลที่ 9 แบบที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้แหละครับผม FC นี่นะครับ นี่ครับ เหรียญบาทขนาดเล็กครับผม เหรียญบาทเล็กครับ ก็จะเป็นเหรียญบาทนะครับ ที่ครั้งหนึ่งนะครับ เราเคยออกใช้นะครับ แทนเหรียญ 1 บาทขนาดใหญ่นะครับ เป็นเหรียญ 1 บาทนะครับ แบบหลังวัดพระแก้วนั่นเองครับผม FC ซึ่งเหรียญ 1 บาทขนาดใหญ่นั้นนะครับ FC ก็หลายๆท่านนะครับ ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันไปด้วยดีนะครับ FC นี่นะครับ แบบครับผม นี่คือแบบ 1 บาทครับ ที่เรานะครับใช้แบบนี้แหละนะครับ แทนแบบนี้ครับ และก่อนแบบนี้ครับก็มีครับ FC ถ้าก่อนแบบนี้ก็จะเป็นนะครับเหรียญ 1 บาทนะครับ แบบเรือนะครับ แบบเรือสุพรรณหงส์แบบนี้ครับ นี่คือเหรียญ 1 บาทนะครับ ก่อนเหรียญ 1 บาทนะครับ แบบหลังวัดนะครับ ก็จะใช้เรียงกันมา FC ปัจจุบันนะครับ ของรัชกาลที่ 10 นะครับ FC ก็ยังใช้เหรียญ 1 บาทนะครับ แบบนี้ครับผม FC แต่นะครับ รูปทั้งหน้าทั้งหลังครับ เปลี่ยนไปครับผม ตามรัชสมัยนะครับ FC เนาะ ปัจจุบันก็รัชกาลที่ 10 แล้ว สำหรับวันนี้นะครับ FC นะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ 1 บาทแบบนี้แหละนะครับ แต่เป็นเหรียญ 1 บาทนะครับ ที่ผลิตอยู่ในปี 2529 นี่ครับผม FC นี่นะครับ 29 นะครับ 2529 ครับ FC นะครับ และเป็นเหรียญนะครับ ปีที่ผมรับซื้อปีแรกของการผลิตเหรียญบาทเล็ก ครั้งแรกนี้ด้วยครับผม FC จำนวนการผลิตปี 2529 ครับ FC มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นนะครับ 4,200,000 เหรียญครับ FC นี่เลยครับ ตามที่อยู่ในมือผมนี่เลยครับ FC และปี 2529 นี้นะครับ FC ผมจะขอประกาศรับซื้อจาก FC นะครับ สองราคานะครับ ทำไมผมถึงประกาศรับซื้อ 2 ราคาครับ FC ก็เนื่องจากว่านะครับ เหรียญ 1 บาทปี 2529 นี้จะมี 2 แบบ 2 แบบคืออะไรครับ FC นะครับ FC สองแบบก็คือมีทั้งแบบช่อฟ้าสั้น และก็แบบช่อฟ้ายาวนั่นเองครับผม แบบช่อฟ้าสั้นนี้ครับ จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่ครับ เหรียญนี้จะเป็นแบบช่อฟ้าสั้นครับ FC นะครับ ช่อฟ้าสั้นนะครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ดูตรงไหนครับ นี่ครับผม นี่ครับ ช่อฟ้าตรงนี้ครับผม ขออภัยนะครับ FC ครับผม ขออภัยนะครับ สักครู่นะครับ FC ช่อฟ้าสั้นนั้นดูตรงไหน FC สังเกตนี่ครับผม นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นช่อฟ้าครับ FC ตรงนี้จะเป็นช่อฟ้าสั้นครับ นี่ครับ จะเห็นช่อฟ้านะครับ FC ออกมานิดเดียวครับ นี่ครับนี่นะครับ ช่อฟ้านะครับเนี่ยอยู่หลังโบสถ์นะครับเนี่ยช่อฟ้าจะออกมานิดเดียวนี่ครับผม นี่ครับ นี่คือช่อฟ้า ถ้าช่อฟ้าสั้นแบบนี้ผมรับซื้อเท่าไหร่นะครับ ถ้าสภาพนี้นะครับ ไม่สึกไม่บิ่นไม่งอนะครับ FC สภาพนี้เลยก็รับซื้ออยู่ 200 บาทถ้วนครับ FC 200 บาทถ้วนนะครับ FC ครับผม ถ้า FC มีก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ได้เลยนะครับ FC นี่แหละครับแบบนี้ครับ นี่คือเหรียญ1 บาทนะครับ ที่ผมรับซื้อนะครับ FC ที่เข้ามาใหม่ครับ ดูคลิปให้จบนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับ FC เพราะว่าตอนนี้นะครับ วินาทีนี้ก็คือวิธีที่ผมนะครับ จะประกาศว่าเหรียญปีไหนที่ผมรับซื้อนะครับ เหรียญปีที่ผมรับซื้อคือปี 2529 ครับผม FC และก็เป็นแบบช่อฟ้าสั้นนะครับสำหรับอีกบล็อกหนึ่งนะครับ แบบช่อฟ้ายาวครับ FC ที่เคยดูเหรียญเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นแล้วนะครับ ช่อฟ้าเหรียญนี้ครับเป็นช่อฟ้ายาวครับผม FC ช่อฟ้ายาวอยู่ตรงไหนครับ FC ครับนี่ครับ แบบเดิมครับนี่ นี่ครับนี่ช่อฟ้าตรงนี้ครับเนี่ยจะยาวครับผม เรียกว่าช่อฟ้ายาวครับ FC นี่ครับ ถ้าช่อฟ้ายาว ผมจะรับซื้อแพงกว่าช่อฟ้าสั้นนะครับ เนื่องจากว่ากันว่าช่อฟ้ายาวเนี่ยจะหายากกว่าช่อฟ้าสั้นนะครับ แต่ขอเป็นปี 29 ก็มีราคาทั้งหมดแล้วนะครับ FC จะเป็นช่อฟ้าสั้นหรือช่อฟ้ายาว ถ้าเป็นปี 29 ครับย้ำนะครับ FC ถ้าเป็นปี 29 ก็มีราคารับซื้อแล้วนะครับสำหรับช่อฟ้าสั้นนะครับ รับซื้อ 150 บาทถึง 200 บาทสำหรับช่อฟ้ายาวนะครับเหรียญนี้ครับรับซื้อที่ 450 บาทถึง 550 บาทนั่นเองครับ FC นี่คือเหรียญ1 บาทที่ผมรับซื้อครับ สังเกตดูแค่พศก็พอครับ FC สังเกตง่ายๆครับ ดูแค่พศก็พอ ไม่ต้องตลก ไม่ต้องแปลก ไม่ต้องพระเศียรตรง ไม่ต้องหัวหัวก้อยๆ หรือไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นครับ ดูแค่พศอย่างเดียวจบครับ ได้เหรียญทอนมาหยิบขึ้นดูนะครับ ว่าเป็นพศนี้หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็นำออกใช้ได้เลยครับ FC นี่คือเหรียญ1 บาทนะครับ ที่ช่องบรบือรักเหรียญรับซื้อจาก FC นะครับ FC ครับท่านไหนมีรับซื้อไม่อั้นนะครับ FC ถ้ามีเหรียญนี้นะครับครับแอดไลน์ที่ ID 0642251499 นะครับ FC ครับผมนะครับ ผมจะประเมินราคานะครับและก็ให้ที่อยู่นะครับ ถ้า FC จะขายนะครับ ผมจะให้ที่อยู่นะครับ แล้วก็ค่อยส่งเหรียญมาขายนะครับ FC ครับ หลายท่านถามมาว่าช่องซื้อจริงหรือเปล่า ซื้อจริงจ่ายจริงครับ FC มี FC ของผมหลาย ๆ คนนะครับ ส่งเหรียญมาขายให้ผมแล้วครับ ตอนนี้ครับ FC ครับผมนะครับ FC ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลา FC ไปก่อนนะครับ FC ครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ